ตาก่อนคนกลัวความสูงด้วยนี่
โอ้ พี่น้ำถ่ายไปนี้เป็นตรงไหนตรงนั้น
โอ้ตายตาย
ว่ามันชันขนาดไหนใครครับ
โอ้ ไม่ใช่ผมไม่มาด้วยตะเกียบแบบนี้
เจ๋งว่ะ
แน่ชันเกิน
เขาได้ไหม
โอ้น้ำพี่ป่วยในวันมาทดสอบเลยพี่รออยู่
โอ้ พี่โอพี่จะป่วยได้ไงพี่ตัวหนัก
พี่รออยู่ใกล้หน้างานเลย โอ้ตาย
นี่ขนาดคนต้นนี้นะ
เก็บวิดีโอไว้นะ
ดูดิ
แต่ไม่ต้องมา
FTR เฮ้ย FTR พี่โอ
นี่190มันจะขึ้นได้เนี่ย
ตัวเองที่ไปจอดตรงไหน
มันต้องขับฝีมือคันนี้รถเล็กๆมันจะปิ้นไหมล่ะเนี่ยมันด่วน มันจะ
พี่โอแล้วพี่โอข้ามคืนได้ไหมนี่
ไหวสิ
รถเราคืนไว้ไหม
มันไม่น่าไหวนะน้ำแบบนี้
ลาก ช่วยกันเขียน
ไม่ไหวเฟืองเราทดเฟืองช้า
คันนี้มันลอยอะไร1.9เลย
ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บ่อดินเนาะมาสำรวจ นะครับ บ่อดินข้างหลังนี่นะฮะ เดี๋ยวจะได้เอารถ6ล้อ FRR นะตัวยูโร 5 2 รุ่นมาให้ลองนะครับ ก็จะมีตัว FRR แรงม้ามาตรฐานนะฮะ190 แรงม้า Max Torque นะครับเฟืองช้า แล้วก็จะมีตัว FRR S นะครับแรงม้าสูง 203 แรงม้านะทั้งคู่เป็นยูโร 5 นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาลองนะครับบรรทุกดินจาก บ่อดินเนี่ย นะ ไปเทให้กับลูกค้านะครับ มาลองสมรรถนะรถว่าเป็นยังไง จะขึ้นไหวไหมนี่ดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ความลึกของบ่อนี้ก็กลางๆเนาะ ข้างบนนี้คือระดับพื้นดินปกตินะครับ ก็ชันสูงมากเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมหันมาด้านนี้ก็จะเป็น จุดที่ลึกลงไปอีกนะครับ แล้วก็เนี่ยรถเขากำลัง ต่อคิว รับดินอยู่นะฮะพอรับดินแล้วก็จะ ขึ้นไป ที่ ปากบ่อทางนู้นนะครับ เขาถ่ายให้ดูกัน นี่ก็กำลังขึ้น
ที่นี่1 ถึง 10เนี่ย1 ถึง 7เนี่ย มีรถแน่นอน ที่นี่เราจะเอามา
ข้างบนก็เป็นทางลงบ่อ ครับ
ชันมาก
ตรงนี้มันลึกสักประมาณกี่เมตรนะครับพี่
โอ้ถ้าเกิดนับจากปากบ่อลงมานี่น่าจะมี100 เมตรพี่นัท
โอ้100 เมตรเลยเนาะ
เอ้า มีน่าจะมี
โอ้สูง
ชันแล้วตรงระยะเนี่ย
ครับ
ชันมากจากแมคโครขึ้นมาเนี่ย
จากแมคโคร
ครับใช่จากแมคโครขึ้นไปเนี่ย
ขึ้นมาตรงนี้โอ
ชั้
้
นแรกเขาเรียกว่าชั้นแรกพักรถ
ครับ
เขาจะทำพักรถไว้
ตรงนู้นนะพักรถ
พักให้รถ ให้พักรถแบบเผื่อมันหมดแรงจะได้มาพักตั้งหลักกันตรงนี้
อ่า
แล้วไอ้ชั้นที่สอง
ครับ
ตรงก่อนสุดปลายเนินตรงนั้น
ครับ
อีกช่วงหนึ่งพี่นัท
อ๋อครับ
ถ้าแรงไม่ดีนี่ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ครับ
มันต้องมีจังหวะพักหน่อยนะเพราะไม่ถ้าไม่งั้นก็ไต่อย่างเดียวนี่บางทีอาจจะหมดแรงก่อนนะ
ใช่ต้องมีจังหวะพัก ใช่ใช่ใช่
ครับ
ต้องเตรียมตัวมาไม่ดีแล้วถ้าเกิดใครเสียจังหวะมานี่เขาต้องหักขวาตรงนี้ หักขวาแล้วเปลี่ยนลำ
อ๋อ ครับ
ครับเปลี่ยนเส้นทางแล้วก็ออกไปนี่
อืม
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อออกมานี่คืออ้อมอ้อมอ้อมนี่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 
ใช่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 อาจจะอ้อมนิดนึงใช่ ครับ
อ๋อก็เหมือนเวลาที่เราทำทางขึ้นภูเขาอะเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
วนไปวนมา
ใช่
แต่ถ้ารถแรงดีๆเนี่ยก็ไต่อย่างเดียวเลยฮะ
เขาก็ส่งนี่อย่างคันนี้เนี่ยครับคันนี้น่าจะ
อ่า ครับ
เดก้า200แรง
FTR ตัวนี้
ใช่ใช่เป็นเดก้า200 แรงตัวยูโร2ใช่คันนี้ขึ้นสบายเลย
ตัวยูโร 2 ครับ
ครับ คันนี้ไม่หมดแรงเลย ครับ นี่เขาพี่นัดดูนะครับเขาก็จะ
ครับ
ฟังเสียงเครื่องดูเขาไม่ได้เร่งเยอะนะครับ
อืม
เขาไม่ได้เร่งเยอะเขาไปแบบนิ่มๆใช่ใช่
เกียร์ต่ำแล้วก็ค่อยๆไป
ใช่เขาจะไปแบบนิ่มๆมาก
อันนี้ชันอยู่นะฮะเนี่ยชันชัน
ชันชัน ชันครับชันเดี๋ยวเขาจะไปแต่งตัวตรงที่พักรถตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ อันนั้นเขาก็จะส่งนิดนึงครับ
เห็นมันมีสองเลนพี่อันนี้เลนขึ้นคือชิดหน้าผาด้านนู้นเนาะ
ชิดซ้าย ใครที่ลงมาก็ออกซ้ายตรงนั้นหลบรถเปล่าหลบลงครับ
อันนั้น ส่วนนั้นคือเลน อ๋อหลบลง
สำหรับรถเปล่าหลบลงมาทางนั้นครับ
ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับเขาก็จะขึ้นของเขาไปเรื่อยๆ อันนี้คือถ้ารถแรงดีๆนะ
ครับ
ส่วนรถที่เขาแรงม้าน้อยๆอย่างพวก140 150แรงนู้นเขาก็จะขึ้นฝั่งนู้น
ครับ
ฝั่งนู้นไม่ชันแต่ว่าจะยาว
อ๋อ
ครับ เนี่ยเห็นไหมครับขนาดแรงม้าน้อยๆเขาก็ยังสะดุดกลางเนินต้องไปตั้งลำตรงนั้น
ครับ
ครับ นะครับเขาก็จะ
ทางด้านนู้นนี่มันจะชันน้อยกว่าเนาะเขาก็พวกแรง
ชันน้อยกว่า ครับ
พวกกำลังน้อย
แรงม้าน้อยๆเขาก็จะไปขึ้นฝั่งนู้น ครับ เจ้าของบ่อเขาก็จะทำทางไว้ให้ทำทาง
ๆอ่า
แล้วก็ทำทางหลบทำทางทำที่พักรถให้ เวลาหมดแรงครับ เนี่ยครับ ก็ เนี่ยตอนออกบ่อเดี๋ยวถ้าเกิดเราลงไปดูหน้ารถแมคโครเนี่ยตรงนั้นอ่ะสำคัญมาก ขึ้นเนินเสร็จไม่เท่าไหร่นะครับหักขวาอีก หักขวาแบบ180องศารถต้องแรงดีนะครับ
อ๋อ ที่เขากำลังออกมาเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ฟูโซ่160แรง แต่ว่า อันนี้เขาก็ไปทดรอบเฟืองท้ายมาเนาะ ให้มัน
พวกนี้เขาก็ต้องเน้นเฟืองท้ายรอบช้าๆนะพี่นะ
ช้าใช่เฟืองท้ายต้องช้ามาก
ต้องขึ้นบ่อได้อะ
ครับ ใช่ครับเน้นเฟืองท้ายให้ขึ้นบ่อได้ครับ
ก็พอดีเลยเดี๋ยวเอาตัวเฟืองช้า
พี่นัทก็เอาตัวเฟืองช้ามาลอง
มาลอง ครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้ก่อนจะยูโร5ยูโร3มันจะมี Max Torque มีรุ่นเดียวคือ210แรงม้า
ใช่ครับใช่
แต่ตอนนี้มันทำ190 Max Torque
ใช่ครับใช่
ก็เลยอยากไอ้ที่อยากลองก็คือตัว190 Max Torque เพราะเป็นตัวใหม่
อ ยากรู้ว่า190 จะขึ้นได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า210บางทีวิ่งบ่อดินเนี่ยลูกค้าบอกว่าบางทีมันเหลือมันมากเกินไป
แรงมันเหลือ
มันแรงแรงมันเหลืออยู่
ครับ
ก็เลยเอ้ย190จะเป็นยังไง
ครับ
นี่ก็จะเอามาลองดู
ครับ ได้ครับได้ก็ลองเอามาลองครับ
ครับ
ตรงนี้ คนขับเขาจะได้มั่นใจว่ารถเราวิ่งได้
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่ง
ครับผมพี่ อันนี้ก็รุ่นเจ้าคุณปู่ครับหน้ายาว กำลังลงบ่อฮะ แต่พวกนี้ก็เครื่องยนต์ใหม่หมดแล้วนะฮะเครื่องยนต์ใหม่เกียร์ใหม่หมดละ body รุ่นเดิมเฉยๆ คลาสสิกเลยหน้ายาว
คันนี้สวย
ทำประตูแล้ว
อ่ะ
ปกติไม่มีประตู
เดี๋ยวขอปรึกษากันก่อนอยากได้กี่คนก็
ได้ ได้คือวางแผนมาเลยแล้วก็บอกผม
ได้ แต่แน่ๆนะครับมีแน่นอนก็คือเรื่องของ เครื่องดื่มเอ็มร้อยคาราบาวนะครับ
เราก็ตามแกเลยแกก็ออก
ไม่ใช่แล้วผมจะไปละ ดูไปละ โอ้โห
โอ้ย เดี๋ยวรัดเข็มขัดก่อนเลย
<laughs> อะไรอะ
อย่างน้อยก็
รัดเข็มขัดเจ้าของคนเดียว
อย่างน้อยก็ไม่หลุดออกจากรถอ่ะ
อย่างน้อยก็ปลอดภัย อย่างน้อยก็ไม่เด้งออกจากรถเลยนะ
พี่ดาว
จะตกน้ำ
แกมั่นใจในฝีมือแกมาก
แต่ว่าเขาทำทางแต่ละอันเนี่ยมันแต่ละฐานเนี่ย
โอ้ตกใจโอ้ปล่อยพวงมาลัยทำไงเนี่ย
มันสุดยอดเหมือนกันได้เนี่ย อันนี้
มั่นใจไหมครับป๋า
มันใจ
เออพี่โอ้กลัวความสูงอยู่
เออ
ไปลงได้ไปลงได้ไป
นี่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 
กูลืมว่าพี่โอ้กลัวความสูง
ลงได้ ไปลงได้ครับอันนี้ไม่สูงเท่าไหร่
เนี่ยพี่โอ้อย่าปล่อยมือจากพวงมาลัยนะ
ส่ง
เอาหลังเอารถมีโลโก้มานะจ๊ะ
ไม่ไอ้มิวคันดำเนี่ยตลอดแหละ คิดว่าเป็นตำรวจแน่นอน